เอาละครับผมกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับอยู่กับผมนะครับผม Iron คอร์ แล้ววันนี้เรากลับมาอยู่ในเกม Age of Civilization 2 อีกแล้วนะครับ ก็วันนี้นะครับผมเราจะมาเล่นเป็นอยุธยา แล้วก็ทำการยึดภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ภาคพื้นทวีปให้เป็นของเราให้หมดนะครับ ดูนะครับว่าผมจะทำได้หรือเปล่านะ โดยความจริงเนี่ยผมก็ได้ทำการอัดคลิปไว้นะครับ แล้วก็มาพากย์เสียงอีกทีนะ เพราะว่ามันจะได้เร็วขึ้นเป็น 2 เท่านั่นเองนะ แต่ว่าก็ไม่ต้องห่วงนะครับว่า จะหลับนะ เพราะว่าได้ยินเสียงของผมเนี่ย ผมคิดว่าท่านผู้ชมเนี่ยน่าจะไม่หลับแน่นอนนะครับ เพราะว่าเราไม่ได้ยินเสียงกันนานใช่ไหม ได้ยินเสียงผมนี่ก็น่าจะคิดถึงกันบ้างแหละนะครับ เพราะว่า มัวแต่ลงคลิป Country Ball ไง ที่ลงคลิป Country Ball นี่ไม่ใช่อะไรนะครับ ลงคลิป ที่แบบว่าให้คนไทยฟังออกอะคนไทยแม่งไม่ค่อยดูกันอะ ก็ต้องทำคลิป Country Ball ให้ฝรั่งเขาดูนะครับ <laughs> เอาละนะครับผม อาณาจักรแรกนะครับที่ผมต้องการจะตีนะครับก็คืออาณาจักรพระนครหลวงนะครับ หรือว่าอาณาจักรเขมรนั่นเอง แต่ตอนนี้เนี่ยเราต้องผูกสัมพันธ์ทำไมตรีกับ รัฐเบงกอลกับต้าหมิงของจีนนะครับให้ดีๆซะก่อน เพราะว่าถ้าสองรัฐนี้สู้กับเราเนี่ยเราแพ้แน่นอนครับผมนะ เพราะว่าต้าหมิงนี่โหดมากเลยนะครับในยุคนี้ เอาละแต่ว่าตอนนี้นะครับศึกระหว่างเรากับเขมรนะครับ ดูครับว่าใครจะเป็นฝ่ายชนะ ของทัพของฝ่ายเขมรนะครับยังสามารถรักษาเมืองพระนคร หรือว่าเมืองพนมเปญได้อยู่นะครับ แต่ว่าคงจะไม่รอดแล้วล่ะนะครับผม ก็เรียบร้อยนะครับ เมืองพนมเปญก็ตกกลายเป็นของอยุธยา หลังจากนั้นนะครับผมก็ทำการ ส่งกองกำลังนะครับ ไปกวาดล้างกองทัพของเขมรให้สิ้นซากบรดาศูนย์นะครับ แต่ว่าดูเหมือนว่าฝ่ายเขมรนี่เขาจะสู้สุดใจจริงๆว่ะท่านผู้ชม แต่ว่ายังไงก็ตามนะครับ สุดท้ายแม้จะสู้สุดใจก็ต้องพ่ายแพ้กองกำลังอันมากกว่าของฝ่ายอยุธยาไปในที่สุดนะครับกรุงพนมเปญก็กลายเป็นของอยุธยาครับผมนะ เอาละครับผมหลังจากนั้นเราจะทำการลบกองทัพออกนะครับ เพื่อที่จะไม่ได้กินภาษีประชาชน แล้วเราก็ทำการปลอบขวัญนะครับ ราษฎรที่มาอยู่กับเราใหม่นะ ให้มีใจจงรักภักดีต่ออาณาจักรอยุธยานะครับ ตอนนี้เรามีเมืองขึ้นด้วยนะครับ ก็คือสุโขทัยกับ ตามพรลิงนะครับ หรือว่าไลง้อนะครับผมถ้าอ่านผิดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ <laughs> ผมก็ไม่ได้เก่งภาษาอังกฤษอะไรขนาดนั้นนะ แต่ว่าก็พูดได้อยู่นะ เอาแล้วนะครับผมต่อไปนะครับ เราก็จะทำการ หาเงินนะครับ หาเงินเรื่อยๆเลย เพื่อที่จะไปตีอาณาจักรที่มีชื่อว่าอาณาจักรล้านช้างนะครับ หรือว่าตอนนี้ผมจะโจมตีอาณาจักรไดเวียดก่อนดีนะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยไดเวียดเขากำลังทำสงครามกับกัมพูชาซะด้วย แต่ไม่เป็นไรครับ ผมคิดว่าอาณาจักรล้านช้างน่าจะดีกว่านะ อาณาจักรล้านช้าง โอ้อาณาจักรล้านช้างนี่ใหญ่มากเลยนะ กินทั้ง พื้นที่ลาวในปัจจุบันแล้วก็ภาคอีสานของไทยในปัจจุบันด้วยนะครับ ให้มันรู้กันหน่อยซิว่าอาณาจักรล้านช้างนี่จะแข็งแกร่งสักเท่าไหร่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยวนะ ถ้าท่านผู้ชมคนไหนนะครับ สงสัยนะครับทำไมผมถึงเรียกว่าล้านช้างล่ะ ก็ ความจริงแล้วเนี่ยตามภาษาลาวนะครับเขาไม่มีชอช้างนะครับ ที่เราอ่านว่าล้านช้างเนี่ย มันผิดนะครับ มันไม่ถูกต้องตามหลักชื่อของเขาจริงๆนะครับ เพราะว่าเขาไม่มีชอช้างมันต้องอ่านว่าล้านช้างโว้ย หลังจากนั้นนะครับผมเราก็จะทำการส่งกองทัพเข้าตีอาณาจักรล้านช้างกันเลยทีเดียวเชียวนะ เอาละดูเหมือนว่าเราก็จะได้รับชัยชนะในทุกการบุกของเราเลยนะครับ การบุกอาณาจักรล้านช้างเนี่ยทำไมมันง่ายขนาดนี้วะเนี่ยหรือว่ามันจะมีแผนโจมตีโต้กลับ อู้มีจริง ๆด้วยครับผมนะ เมื่อกี้เห็นไหมกองทัพ 4,000 กว่าเลยนะของอาณาจักรล้านช้าง เขาส่งกองทัพมา counter attack เราอะแต่ไม่เป็นไรนะครับ เราก็ทำการบุกโจมตีต่อเนื่องนะอาณาจักรล้านช้างก็คงอยู่ไม่รอดแล้วล่ะครับผมคงอยู่ได้ไม่นานหรอกโว้ย อาณาจักรล้านช้างทำการ หนีนะครับหนี แต่ว่าก็สุดท้ายก็คงจะไม่รอดแหละ โอ้ยังหนีต่อไปได้อีกเหรอวะ เฮ้ย อย่าให้มันหนีไปได้ ยังหนีไปได้อีกเหรอวะ ยังหนีไปได้อีกเหรอ พอเถอะเรียบร้อยนะครับผมสุดท้ายแล้วอาณาจักรล้านช้างก็พ่ายแพ้ต่ออยุธยาไปในที่สุดครับ โอเค เอาละเราก็เอาดินแดน เพิ่มเข้ามานะครับ อีกนิดนึง โอเคครับผม เรียบร้อย อาณาจักรล้านช้างนะครับ ก็โดนเราเนี่ยยึดดินแดนไปเยอะเลยนะครับ เกือบครึ่งหนึ่งเนี่ย เอาละหลังจากนั้นนะครับผมเราจะรวมกองทัพกันอีกทีนึงแล้วก็ทำการปลอบขวัญราษฎรนะครับ ที่มาอยู่กับเราใหม่อีกครั้ง เป็น pattern แบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ แต่ว่ามันจะเปลี่ยนประเทศไปแค่นั้นเองนะครับผม ต่อไปอาณาจักรเวียดนามอาณาจักรไดเวียดมึงเจอกูแน่ไอ้สัสถ้าตามประวัติศาสตร์แล้วเนี่ยอยุธยากับเวียดนามนี่แทบจะไม่ได้สู้กันเลยนะครับ จะได้สู้กันก็ตอนที่อานนามสยามยุทธนะครับผมตอนสมัยรัตนโกสินทร์แล้วนะ ซึ่งตอนนั้นเนี่ยฝ่ายไทยก็ถือว่า ชนะได้ไม่เต็มปากหรอกครับผมถือว่าแพ้ซะด้วยซ้ำนะ เพราะว่า จะไปบุกเวียดนามแต่ก็แพ้นะครับผมนะ <laughs> ถ้าตามประวัติศาสตร์แล้วคือไทยแพ้นะ เอาละเราจะ ทำการเชื่อมสัมพันธไมตรีกับจีนให้ดีนะครับ เรากลัวว่าจีนเนี่ยจะมาตีเรานะ ถ้าจีนตีเรานี่คือเราแพ้แน่นอนครับ อันนี้คือไม่ต้องห่วงเลยนะครับ ว่าจะรอดไม่รอดไม่รอดแน่นอนครับผมนะ <laughs> เอาละตอนนี้เราต้องการกองกำลังเยอะๆนะครับ เพื่อที่จะไปสู้กับเวียดนามให้ได้ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยเวียดนามเขาเริ่มแข็งแกร่งขึ้นแล้ว เราจะปล่อยให้เวียดนามเขาแข็งแกร่งไปอีกไม่ได้ครับผมนะ เราจะต้องทำการยึดเวียดนามมาเป็นของเรา เอาละทำการเกณฑ์ทหารนะครับ ตรงชายแดนเวียดนามกับไทยเนี่ยเยอะๆไปเลย เกณฑ์ทหารมาจากกรุงเทพด้วยนะครับ ไม่ใช่สิอยุธยาอยุธยา ตอนนั้นเมืองหลวงของไทยอยู่ที่อยุธยาครับ เอาละไปเลยไปเลยไปเลย ส่งกองทัพไปเว้ย เราจะทำการโจมตีอาณาจักรเวียดนามแล้ว Declare war ครับทำการบุกรุกโจมตีรวดเร็ว ดูเหมือนว่าเวียดนามจะรอดออกมาได้แค่หยึงหนึ่งนะครับแต่ก็คงไม่นานหรอกเรียบร้อย โอ้ยังรอดอีกเหรอวะ อีกนิดนึง โอเคครับ เอาละหลังจากนั้นนะครับ เราจะทำการยกพลขึ้นบกนะครับผมที่ทางบริเวณเวียดนามนะครับ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยเวียดนามเขาอยู่แยกกันใช่ไหมโดยมีอาณาจักรจามปาเนี่ยเป็นคนกั้น เอาละเรียบร้อยครับ เราก็ทำการยกพลขึ้นบกที่เวียดนามนะครับ แล้วก็บุกต่อไปเรื่อยๆ โอ้ดูเหมือนว่าจะมีการพยายามยกพลขึ้นบกตีโต้กลับนะครับ แต่ก็ได้แค่นั้นแหละนะครับผม เพราะว่าผมรู้ทันแผนของเวียดนามก่อนแล้วนะครับ โหอย่างกับขงเบ้งสู้กับสุมาอี้ในสามก๊กอ่ะ รู้แผนก่อนซะด้วย ไปครับเรียบร้อย โอเค ผมก็สามารถยึดเวียดนามได้ 100% ครับหลังจากนั้นผมก็จะทำการผนวกดินแดนของเวียดนามเป็นของผมนะครับ ผนวกมาเยอะเลยเว้ย โอเค เรียบร้อยครับ ตอนนี้เวียดนามก็เหลือแค่ทางตอนเหนือนิดเดียวเองแล้วนะ ตอนนี้ผมก็คงไม่ต้องสนใจเวียดนามแล้วล่ะ เอาละครับผมต่อไปก็ทำการปลอบขวัญราษฎรนะครับ โอ้ ตอนนี้มันเกิดไข้ทรพิษขึ้นแถวๆอยุธยาด้วยเนี่ย มีคนตายเยอะแน่นอนเลยว่าท่านผู้ชม เศรษฐกิจเราน่าจะดิ่งลงพวบๆอ่ะ โอเคครับ ต่อไปนะครับ เราก็จะทำการแบ่งกองกำลังไว้ตรงเวียดนามนิดหนึ่งนะครับ เพื่อป้องกันไม่ให้แบบอยู่ดีๆเวียดนามมันก่อกบฏเงี้ย เราจะได้ทำการ ส่งกองทัพไปปราบได้ทันนะครับผม เอาละตอนนี้ก็ทำการสะสมเงินทองไปเรื่อยๆนะครับ เพื่อที่จะทำการโจมตีอาณาจักรต่อไปนะ อาณาจักรต่อไปที่เราจะทำการโจมตีนะครับ ผมคิดว่ามันควรจะเป็นอาณาจักรที่ใกล้ๆเราก่อนนะครับ สเกลน่าจะต้องต่ำกว่าเรา เพราะว่าถ้าไปสู้ในสเกลสูสีเนี่ย มันอาจจะเป็นการศึกที่ยืดเยื้อนะครับ ดูไม่เหมาะสมเลยนะ ถ้าการศึกยืดเยื้อแล้วก็เราก็จะอ่อนแอลงนะครับ ถ้ามันมีคนมาตีตลบหลังเราแล้วก็เราแพ้แน่นะครับ เอาละต่อไปนะครับผมจะทำการส่งกองทัพเนี่ย ไปบุกยึดอาณาจักรต่อไปแล้วนะครับ อาณาจักรนั้นก็คือ อาณาจักรที่มีชื่อว่าอาณาจักร จามปานั่นเองครับผมนะ โอเค อาณาจักรจามปาเอ๋ยเธอไม่รอดเป็นแน่แท้แล้ว เอาละนะครับผมมากองทัพของผมมาถึงแล้ว อาณาจักรจามปาหรือว่าเวียดนามใต้เนี่ย ถ้ามึงทนได้คือมึงโคตรสุดยอดนะ แต่ถ้ามึงทนไม่ได้ก็ธรรมดาแล้วล่ะ Declare war ครับ ประกาศสงคราม บุกเข้าสู่อาณาจักรจามปาครับ อาณาจักรจามปาต้านไม่ได้สักที่ครับผม โอ้โห โดนยึดกันหมด มีที่เมืองหลวงที่เดียวนะครับ ที่ต่อต้านได้ แล้วก็แพ้เรียบร้อยครับ อาณาจักรจามปาก็โดนอยุธยาผนวกเป็นส่วนหนึ่งของอาณาจักรครับ โอเค ตอนนี้อยุธยาของเราเนี่ยใหญ่ขึ้นมากแล้วนะ จรดมหาสมุทรแปซิฟิกแล้วนะครับ ตอนนี้ สุดยอดจริงๆ เอาละต่อไปนะครับ อาณาจักรที่เราจะยึดต่อไปก็คือ โอ้ ดูเหมือนว่าตอนนี้ เมืองตรงพม่าเนี่ยเขาจะทำการบุกเราว่ะ โอ้ พม่าบุกไทยว่ะท่านผู้ชม แต่ตอนนี้เนี่ยพม่ากากมากเลยนะครับ โอเคหัวเมืองมอญก็ทำการบุกยึดอินเดียเลยว่ะเมืองปยูหงสาวดีเนี่ยท่านผู้ชมทำการบุกอินเดียเลยเว้ยโคตรสุดอ่ะ เมืองมอญแม่งอย่างสุดนะครับ ต่อไปครับเราก็จะทำการบุกยึดดินแดนของอาณาจักร ที่มันมาบุกเราเมื่อกี้นะครับให้สิ้นซากปนาศูนย์นะครับผมก็เรียบร้อยนะครับไม่ยากอะไรมากมายนะอาณาจักรนั้นก็พ่ายแพ้ต่ออาณาจักรอยุธยาแล้วก็ผนวก แล้วก็โดนผนวกนะครับโดยอาณาจักรอยุธยาไปที่เรียบร้อยแล้ว ต่อไปครับผมเราก็จะทำการมองหาเหยื่อรายต่อไปนะที่เราจะทำการไปบุก เหยื่อรายนั้นนะครับไม่ใช่เหยื่อที่ไหนนะครับอยู่ใกล้กับเรานี่เองก็คือ อาณาจักรอะไรครับท่านผู้ชมรู้หรือเปล่า อาณาจักรที่กำลังยิ่งใหญ่ขึ้นมาตอนนี้นะครับก็คืออาณาจักรมอญนั่นเองครับผมนะหรือว่าในเกมนี้เขาจะเขียนเรียกว่าอาณาจักรปยูนะครับปยูก็คือเมืองหงสาวดีนั่นเองครับผมนะเมืองหงสาวดี ก็เป็นเมืองที่พระเจ้าบุเรงนองนะครับได้ใช้เป็นเมืองหลวงในการโจมตีอาณาจักรอยุธยาครับผมนะ ซึ่งในเกมนะครับตอนนี้เนี่ยเขาจะให้ผู้ที่ปกครองอาณาจักรมอญเนี่ยชื่อว่าราชาธิราช ซึ่งราชาธิราชเนี่ยเขาเป็นกษัตริย์ในนิยายนะครับ ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามีอยู่จริงหรือเปล่านะครับแต่ว่าเป็นกษัตริย์ที่ชาวมอญเนี่ยเขา รักแล้วก็ ชื่นชมมากเลยนะครับผมเอาละครับตอนนี้หงสาวดีก็กลายเป็นของอยุธยาไปที่เรียบร้อยแล้วเราจะทำการยกพลขึ้นบกนะครับจัดการโจมตีอาณาจักรปยูต่อไปนะครับผมโอเค เอาละยกพลขึ้นบกใส่พวกผู้กามไม่ใช่ <laughs> พวกมอญกันหน่อย เอาละครับดูเหมือนว่าฝ่ายมอญครับก็จะส่งกองกำลังเนี่ยมายกพลขึ้นบกเพื่อยึดเมืองหงสาวดีคืนด้วยนะครับแต่ว่าก็คง สู้ไม่ได้หรอกนะครับผม โอเคตอนนี้พวกมอญหนีเข้ามาในประเทศไทยเฉยเลยว่ะ เอาละมึงไม่รอดแน่เฮ้ย เดี๋ยวมอญมึงยึดอยุธยาได้แล้วเหรอใจเย็นนะเฮ้ยโอเคเรียบร้อยนะครับ เอาละเราจะส่งกองกำลังของเรานะครับไปรวมกันเพื่อที่จะทำการยกพลขึ้นบกครับผมนะ โดยดูเหมือนว่านะครับตอนนี้ฝ่ายมอญก็ยกกำลังมา ดูเหมือนจะมาไล่ตอดเราเรื่อยๆเลยว่ะท่านผู้ชมแต่ไม่เป็นไรนะครับตอนนี้พวกเราเนี่ยสามารถยึดเมืองหลวงของพวกมันไปได้แล้วกำลังใจของพวกมันเนี่ยไม่เหลือแน่นอนนะครับแล้วตอนนี้ผมจะเสริมเข้าไปโดยการให้อาณาจักรทางอินเดียนะครับร่วมมือกับเราในการโจมตีอาณาจักรมอญด้วยนะครับไม่รอดแน่นะครับ เอาละราชาธิลงราชาธิราชอะไรกันไม่รู้จักเว้ยรู้จักแต่พระนเรศวรรู้จักเปล่า เอาละนะครับผม ดูเหมือนว่าฝ่ายมอญเนี่ยเขาจะทำการเดินทัพผ่านอีกอาณาจักรนะครับมาโจมตีเราด้วยเพราะฉะนั้นเราจะต้องทำการจัดการกับอาณาจักรที่มันยอมให้ฝ่ายมอญเนี่ยเดินทัพผ่านครับ ไม่รอดแน่แช่ เอาละนะครับผมโอเค อาณาจักรข้างบนนี้ใช่ไหม เดี๋ยวก่อนผมขอส่งกำลังของผมไปก่อนเอาละประกาศสงครามนะครับ ยอมให้พวกมอญเดินทัพผ่านใช่ไหมเจอกูหน่อย โอเคมากูจะยึดมือให้หมดนั่นแหละ แล้วก็ยอมแพ้ข้าซะ เอาล่ะนะครับเราจะทำการบุกเข้า อินเดียนะครับที่ฝ่ายมอญเนี่ยเขากำลังยึดอยู่ แต่ดูเหมือนว่าตอนนี้เนี่ยฝ่ายมอญเขาไม่ได้อยู่ในบ้านของเขาอ่ะเขาอยู่ในอินเดียเนี่ยเขาสู้ไม่ได้แน่นอนนะครับ ไม่รอดแน่ เอาล่ะถ้ารบเสร็จแล้วนะครับผมจะทำการยืดมือหงสาวดีเนี่ยมาเป็นของอยุธยานะครับส่วน ดินแดนของมอญที่อยู่ในอินเดียเนี่ยเขาผมก็จะยกให้มอญไปนะครับ เห็นว่ามันคงไม่มีอะไรหรอกมั้งโอเค สู้ต่อไปครับ ตอนนี้ฝ่ายมอญก็พ่ายแพ้กันเกือบหมดแล้วนะ เราก็ส่งกำลังไปยึดให้หมดนะครับกวาดล้างให้เฮี้ยนนะกวาดล้างให้เฮี้ยน โอเคเอาละส่งกองกำลังไปโจมตีเมืองขึ้นของไอ้พวกมอญด้วยนะครับ โอ้เมืองขึ้นของพวกมอญนี่มีกองกำลังอยู่ 3,000 กว่าเลยว่ะท่านผู้ชมเห็นไหม โอ้ โอเค เราจะต้องทำการจัดการกับเมืองนี้ด้วยนะครับไม่รู้เหมือนกันนะว่าทำไมมอญมันถึงเก่งขนาดนี้นะครับ <laughs> ทำไมมันเก่งขนาดนี้ไหมโอ้อาณาจักรเมืองขึ้นของมอญนี่เขามีสัญลักษณ์ธงเป็นพระเจ้าด้วยนะครับ พระเจ้าของศาสนาอิสลามอ่ะ โอเคครับเราก็จะทำการยืดไปให้ได้มากที่สุดนะครับแล้วก็เหลือแต้มมานิดหน่อยนะครับเพื่อที่จะทำการ ทำให้มอญเนี่ยเป็นเมืองขึ้นของเรานะครับ โอเคเรียบร้อยเราก็ได้มอญเป็นเมืองขึ้นแล้วนะครับผม โอเค จากนั้นนะครับเราก็จะทำการลบกองทัพของเราเนี่ยออกไปเยอะๆเลยนะเพราะว่ามันจะได้ไม่กินภาษีประชาชนเราจะใช้เงินในช่วงนี้เนี่ยในการทำการปลอบขวัญราษฎรนะครับที่กำลังเข้ามาอยู่กับเราใหม่ ปลอบขวัญชาวมอญปลอบขวัญชาวไทยนะครับที่เราเกณฑ์เขามาสู้ในสงครามนะ ตอนนี้เราก็ได้เป็นพันธมิตรกับจีนด้วยนะครับ ตอนนี้จีนก็ทำการตีมองโกเลียนะครับแตกไปแล้ว โอเค ส่วนทางญี่ปุ่นนี่ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่ารวมชาติได้หรือยังแต่น่าจะยังนะ ตอนนี้ปี 1475 นะครับผม โอเค เดี๋ยวผมเนี่ยจะทำการบุกโจมตี อาณาจักรเล็กๆน้อยๆตรงนี้นะครับ ที่มันอยู่ใกล้กับพวก พม่าเนี่ยนะครับจัดการให้ เฮี้ยนนะครับ อย่าให้มันเหลือนะถ้ามันเหลือเนี่ยมันรวมชาติกันมาตีอยุธยาทำไงอ่ะ <laughs> คือถ้าตามประวัติศาสตร์แล้วคืออยุธยาแม่งมัวแต่แย่งชิงบัลลังก์กันเองใช่ไหมแล้วฝ่ายพม่าเขาก็รวมชาติได้แล้วก็มาตีอยุธยาทุกครั้งเลยมันเป็นแบบนี้ตลอดเลยอ่ะ โอเคครับตอนนี้ดูเหมือนว่าฝ่าย มอญเนี่ยเขาก็ยังจงรักภักดีต่ออยุธยาอยู่นะครับเพราะฉะนั้นเราก็ไม่ต้องกังวลอะไรมากมายนะโอเคเราก็ต้อง ส่วนแผนการในการยืดภาคพื้นทวีปของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ของเราก็จะดำเนินต่อไปนะครับ เราจะขึ้นเป็นราชา จักรพรรดิราชนะครับแห่งทิศบุรพานั่นเองโอเค เอาละครับผมตอนนี้ดูเหมือนว่ากองทัพของเราที่ทำการเกณฑ์มาเนี่ยจะได้เยอะแล้วนะ เราก็จะทำการไปล้อมเมืองที่มีชื่อว่าตองอูครับผมนะเมืองตองอูนี่เป็นเมืองบ้านเกิดของพระเจ้าบุเรงนองกยอดินเลยนะครับก็โดนฝ่ายอยุธยายึดไปนะครับอย่างง่ายดายเลยทีเดียวเชียว เอาละต่อไปเมืองต่อไปนะครับที่จะไม่รอดก็คือ เมืองอะไรดีวะ อาณาจักรล้านช้างอาณาจักรล้านนาก็ได้นะมีคำว่าล้านล้านเหมือนกันนะครับ <laughs> โอเค อาณาจักรต่อไปนะครับที่เราจะไปตีก็คืออาณาจักรล้านนานั่นเองครับผมนะอาณาจักรล้านนาในเกมเนี่ยเขาให้ คนที่ปกครองคือพระเจ้ามังรายนะครับพระเจ้ามังรายก็เรียบร้อยครับผมแพ้ไปในที่สุดนะ โอเคเรียบร้อยอาณาจักรต่อไปนะครับที่จะไม่รอดก็น่าจะเป็นเพื่อนบ้านของเรานะครับที่เคยทำสงครามด้วยอย่างล้านช้างแน่นอนครับผมนะ ล้านช้างเอ๋ยเธอไม่รอดแน่ เอาละนะครับทำการปลอบขวัญประชาชนอีกนิดหน่อยนะครับแล้วก็ยกทัพไปล้อมเมืองล้านช้างนะครับผม โอเคเกณฑ์ทหารมาล้อมอาณาจักรล้านช้างไปเลย ไม่รอดแน่ เอาละครับผมประกาศสงครามแล้วก็ทำการบุกเข้าใส่อาณาจักรล้านช้างนะครับอาณาจักรล้านช้างนี่ ตอนเริ่มแรกนี้เขาดินแดนใหญ่มากเลยนะแล้วก็อาจจะอยู่อันดับสูงกว่าอยุธยาได้ด้วยนะแต่ด้วยความที่เขาไม่ค่อยทำสงครามนะครับก็โดนฝ่ายไทยลุมสกรรมไปเลยไง โดนยึดดินแดนไปเลยอะ เรียบร้อยครับผมอยุธยาก็ทำการยึดอาณาจักรล้านช้างที่เรียบร้อยแล้ว โอเคตอนนี้ก็เหลือแค่อาณาจักรรายรอบอีกนิดหน่อยนะครับที่ยังไม่ได้ยึดนะ แต่ว่าตอนนี้เราก็ต้องทำการรวมกองกำลังก่อนนะครับเพื่อที่จะไม่ทำให้กองกำลังของเราเนี่ยมันสเปะสปะนะครับ แล้วก็ลบกองกำลังออกสักครึ่งหนึ่งนะครับผมเพื่อที่จะไม่ให้ มันกินภาษีประชาชนนะครับ ดูเหมือนว่าเมืองขึ้นของเราจะทำสงครามนะครับแล้วเมืองขึ้นของเราก็แพ้ซะด้วยนะเหลือเนี่ยแค่เท่านั้นเองอ่ะเดี๋ยวเราจะแก้แค้นให้ได้ไหม ลูกน้องของเรานะมาแก้แค้นให้ลูกน้องของเราหน่อยแต่เราจะไม่มอบดินแดนคืนให้ลูกน้องของเรานะครับ <laughs> เราจะยึดเลย เราจะยึดเองเลยครับผมนะโอเคยึดมาให้หมดนะ เอาละต่อไปนะครับหลังจากนั้นกองกำลังของเรามาอยู่ทางภาคใต้แล้วนะครับตอนนี้ปลอบขวัญประชาชนทางภาคอีสานอีกนิดหน่อยนะครับเราก็จะทำการ ยึดภาคใต้อย่างง่ายดายครับผมจากอาณาจักรมาลากานั่นเอง ซึ่งก็ถ้าตามประวัติศาสตร์แล้วนะครับมา ดูคลิปผมเนี่ยต้องได้เกร็ดความรู้ทางประวัติศาสตร์นิดหน่อยนะครับก็ถ้าตามประวัติศาสตร์แล้วเนี่ยไทย ฝ่ายตอนที่เป็นอยุธยาเนี่ยเราไม่เคยยึดถึงอาณาจักรสิงคโปร์เลยนะครับตรงที่เป็นสิงคโปร์ในปัจจุบันเนี่ย มีบันทึกว่าเรายึดมาลากาได้จริงนะครับแต่คือแบบมันน่าจะไม่ถึงสิงคโปร์นะแต่บันทึกของ ฝ่ายทางมาเลเซียเองเนี่ยมันก็มีบันทึกว่าสมัยสุโขทัยนะครับมันไปถึงจริงนะครับมันไปถึงสิงคโปร์จริงแต่ว่าก็ ก็หลักฐานตอนนี้มันก็ยังไม่ค่อยชัดเจนสักเท่าไหร่นะครับก็ต้องรอดูกันต่อไปนะครับว่าสมัยอยุธยาเนี่ยมันเคยยึดถึงสิงคโปร์จริงหรือเปล่าสมัยสุโขทัยเนี่ยมันเคยยึดถึงสิงคโปร์จริงหรือเปล่านะครับ โอเคครับต่อไปเราจะทำการบุกเข้าโจมตีภาคใต้นะครับทางประวัติศาสตร์เป็นไงไม่รู้นะครับแต่ในสมัยยุคของผมเนี่ยเราจะต้องทำการยึดแม่งให้หมดนะครับ <laughs> เอาละเลยยึดแม่งให้หมดเลยนะครับไม่ให้รอดเอาละอาณาจักรมาลากาตอนนี้ถอยไปตั้งรับที่สิงคโปร์นะครับ ก็ไม่ได้จะรอดนะโอ้ดูเหมือนว่า กองทัพของมาลากาจะยกทัพมาเอาเมืองคืนนะแต่ก็ไม่รอดอยู่ดีเอาละมาลากาก็เป็นของเรานะครับสุดดินแดนแหลมสมุทรเราก็เป็นมันก็เป็นของเราเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ จะนับถือศาสนาอะไรนะครับไม่ต้องห่วงนะครับผมเดี๋ยวคุณมานับถือ <laughs> เดี๋ยวคุณมานับถือกษัตริย์ของอยุธยาก็พอนะครับ เอาล่ะตอนนี้ อยุธยาของเราก็ยิ่งใหญ่ขึ้นมาแล้วนะครับในภาคพื้นเอเชียแปซิฟิกนะครับผมโอเค แต่ว่ามันก็ยังเหลือบางดินแดนนะที่ยังไม่ได้ยึดนะครับนี่อย่างอาณาจักรอังวะเนี่ยมันก็ต้องไปยึดแน่นอนนะครับมึงไม่รอดหรอกนะมึงอยู่หัวโดคนเดียวอย่างนั้นเนี่ยกูไม่ยอมหรอกนะเว้ยมึงเป็นพม่านะกูจะยอมได้ยังไงนะกูจะเป็นจักรพรรดิราชแห่งแดนบูรพานะเว้ย จะเหลือกษัตริย์มากกว่า1คนไม่ได้นะครับ ทางเหนือของเราก็มีจีนนะครับที่เขาตั้งตนเป็น จักรพรรดิแห่งดินแดนจงกัวของเขาอะนะครับ ส่วนเราก็จะเป็นจักรพรรดิราชแห่งทิศ บุรพาหรือว่าทิศตะวันออกนั่นเอง โอเคครับอาณาจักรอังวะก็พ่ายแพ้อาณาจักรอยุธยาไปที่เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้เมืองที่อยู่ เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ก็เหลือแค่ไม่กี่เมืองแล้วครับที่อยู่ในภาคพื้นทวีปหนึ่งในนั้นก็คือสุโขทัยนะครับเมืองขึ้นของเราเองเราก็จะทำการยึดเมืองขึ้นของเรานะครับ โอเคเราก็ไม่รอดต่อไปนะครับเมืองขึ้นของเราอีกแห่งหนึ่งนะครับผมก็คืออาณาจักรตามพอลิง เราก็จะยกทัพไปจัดการแล้วก็ไม่รอดนะครับ โอเคครับผมตอนนี้เราก็สามารถยึดดินแดนในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่เป็นภาคพื้นมหาสมุทรทวีปเรียบร้อยแล้วนะครับผม โอเคครับ ก็ถือว่าดินแดนของเราเนี่ยยิ่งใหญ่ขึ้นมาเยอะเลยนะครับจากตอนเริ่มแรกนะครับ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพิ่มกำลังใจให้ผมนะครับอยากเห็นผมเล่นอยุธยาในภาคหน้าไหมแบบว่าตอนนี้เนี่ยเรายึดภาคพื้นมาภาคพื้นทวีปได้แล้วใช่ไหมคลิปต่อไปเราก็อาจจะไปยึดพวกหมู่เกาะต่างๆในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้อย่างเงี้ยนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับผมเจอกันคลิปหน้านะครับ วันนี้ลงเกมบ้าง